เมื่อวานนี้ค่ะก็เกมแชมเปี้ยนส์ลีกนะคะกับสู่แอนฟิลด์อีกครั้งหนึ่ง
ข้อความก็ส่งมา ครับ อือฮึ
อืมนะก็โอ้โหต้องบอกว่าการเจอกับโบโลญญาในแอนฟิลด์เนี่ยคือไม่เคยเจอกันมาไง
ครับ
แฟนๆก็เดาไม่ถูกว่าจะยังไงนะคะแล้วปรากฏว่าลิเวอร์พูลเอางี้อีกแล้วค่ะให้แฟนๆอกสั่นขวัญหายกันก่อนนาทีที่เก้าค่ะแฟนหนแฟนลิเวอร์พูลที่ใจหล่นวูบเลยนะคะเมื่อดาลิงก้าเนี่ยหลุดเข้าไปยิงให้เป็นออกนำไปก่อนแต่เป็นล้ำหน้าไปก่อนค่ะโชคดีนะก็ไม่เสียประตูตั้งแต่นาทีที่เก้า แต่ว่าหลังจากนั้นอีกสองนาทีถัดมาเนี่ยลิเวอร์พูลก็มายิงได้นะคะเป็นทางด้านของซาร่าจ่ายบอลให้กับแม็กอลิสเตอร์นะก็ชาร์จจัดการชาร์จยิงเป็น หนึ่งศูนย์ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยสิคะที่บอกว่าหืดจับเนี่ยมันมาจากหลังจาก หนึ่งศูนย์ เนี่ยแหละหลังจากนั้นเนี่ยโบโลญญามาเปลี่ยนแผนการเล่นนะคะแล้วก็ไป press แดนบนลิเวอร์พูลเองเล่นลำบากเลยค่ะเล่นไม่ออกเลยแล้วก็เกือบที่จะโดนตีเสมอหลายต่อหลายครั้งแฟนบอลเนี่ยจิกไม่รู้จะจิกกันยังไงแล้วนะดมอย่าดมกันก็แล้วอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายเออ
ครับ
จะบอกว่าดวงมันจะมาก็ได้นะ
อือฮึ
ช่วงสิบห้านาทีสุดท้ายเนี่ยโอ้โหมาได้ประตูจนได้ค่ะ สองศูนย์ นะคะเป็นสโมซาร่า โมซาร่าก็ยิง
อืม
สองศูนย์ พอยิง สองศูนย์ ได้อะสบายใจละลิเวอร์พูลก็เอาชนะโบโลญญาไปด้วยสกอร์ สองศูนย์ เก็บหกแต้มนะคะจากสองนัดแรกอืม
อื้อฮือออก
แต่อย่างที่บอกอะว่า
ฟอร์มร้อนแรงจริง ๆ
คือถ้าเกิดไม่ได้ดูเนี่ยก็จะคิดว่าโอ้ลิเวอร์พูล สองศูนย์ โอ้รู้ <laughs> ไอระหว่างเกมเนี่ย
ทีมงานนี่ก็เก่งจริง ๆนะ
ทำไมนะ
คือมันหายากไง
อ๋อใช่
ต้องชมว่าทีมงานเรารู้กีฬาเยอะ
ยู ซีแอลเนี่ย
คือปกติเนี่ย คนทำฟุตบอลนะครับ หรือว่าคนทำกีฬาเนี่ย เห็นสกอร์บางทีก็คิดไปแล้ว
อืม
อย่าง ศูนย์ศูนย์ เนี่ยผมเบื่อมาก กับการพาดหัวข่าวของสื่อไทยที่ชอบบอกว่า เอ่อ เจ้าจืด
อืม
บอล ศูนย์ศูนย์ เป็นบอลที่เกิดขึ้นยาก แสดงว่ามันต้องมีอะไรแต่เนี้ยไหม
บางแต่บางเกมมันก็เจ้าจืดนะแต่บางเกมมันก็สนุกอย่าง
จริงเหรอ ศูนย์ศูนย์
วันตอนนั้นน่ะศูนย์ศูนย์ของใครนะที่สู้สนุกมากซิตี้กับอะไรซิตี้เจออะไรนะ
อ่าอ่า อ่า อ่า มีอยู่แมตช์หนึ่งอ่ะ
นึกออกปะ
อ่า
จำได้ว่าเป็นซิตี้เกมแล้วแหละ
ครับ
โอ้โหสนุก
อินเตอร์ไงใช่ป่ะ
อินเตอร์เอออะไรอย่างงี้อ่ะแต่ก็มาเกมนี้อย่างที่บอกค่ะว่าถ้าจะมองว่าโบโลญญาหมูไม่เลยโอ้โหจะวูบใช่คุณคุณยาโยหญิงบอกจะวูบกว่าลูกสองจะมาใช่
เออ อืม โหแต่ว่าถ้าคุณเจอโบโลญญาปีที่แล้วนี่น่าจะหนักกว่านี้อีกนะ
โอ้
เพราะปีที่แล้วเขาเตียโกมอต้าคุมไง
จริงเหรอเก่งกว่านี้เหรอ อ๋อ
ตอนนี้ก็ไปคุมยูเวนตุสแล้วไง
โอเค
แล้วคุณจะโดนโจโฉเซ็กซี่ไง
แต่ยังแต่ยัง แต่ยัง ยังห่วงนูนเยสอยู่นะ
อ่าฮะ นี่ไงเนี่ยนูนเยส
ดาวินนูนเยสเนี่ยยังเป็นคนที่เราห่วงอยู่
<laughs> อ่าก็แล้วแต่วันใช่ไหม
เอออ่ะแต่ ใช่แล้วแต่วันส่วนอาร์เน่อ สล็อตค่ะอย่างที่บอกนะคะก็เป็น ผู้จัดการทีมที่ทำสถิติใหม่ให้กับลิเวอร์พูลนะคะคนแรก
ครับ
เลยที่สามารถคุมทีมชนะได้ถึงแปดนัดจากเก้านัดแรก
ราศีจับจริงๆเลย
เออนะก็มากที่สุด
แต่แพ้นัดไหนนะ
<laughs> แพ้นัดฟอเรส
ที่
ไม่จะบอกว่าเกมฟอเรสอะโทษเขาไม่ได้โทษนักเตะ
มันต้องโทษคนคนหนึ่งแหละ
ไม่ใช่เฮ้ยวันนั้นมีวันนั้นมีเด็กรุ่นเอ่อลูกของเพื่อนอีกคนหนึ่งไปดูตอนแรกนึกว่าเขาเป็นเด็กฝรั่ง
พีอาร์สโมสรเนี่ย เหรอ อืม
นึกว่าเขาเป็นแฟนลิเวอร์พูลสรุปเป็นแฟนฟอเรส
โอ้ยสุดยอด
ก็เลยโทษน้องโทษเด็กแหละ
ไม่ได้โทษตัวเอง
<laughs> ไม่โทษตัวเอง
เยี่ยม
นะคะอ้าวแต่ว่าก็เนี่ยค่ะเป็นโหคนแรกเลยนะถือว่าฟอร์มหรูหรามากแต่สล็อตเองก็ยอมรับนะคะว่าโบโลญญาทำลิเวอร์พูลเจองานหนักไม่น้อยเลยกว่าจะเอาชนะได้ค่ะสร้างความลำบากให้กับทีมคือบอกว่าคล้ายๆเนี่ยกับเกมที่เจอกับอตาลันตาตอนนั้น
อืม
ที่โอ้โหเล่นประกบตัวทั่วสนามเลยนะถ้าทีมก็ต้องพยายามแล้วก็รอโอกาสที่เหมาะสมซึ่งก็มีให้เห็นหลายครั้งแต่จังหวะสุดท้ายยังจ่ายบอลกันไม่ดีนะคะแล้วก็พอโบโลญญามีแผนการเล่นที่ดีมีไอเดียการเล่นฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมแล้วก็เล่นเกมรุกด้วยทำให้มันก็ลำบากแล้วก็ทำงานหนักแต่โดยรวมแล้วเนี่ยการคว้าชัยชนะก็เป็นผลลัพธ์ที่ดีแต่ถ้าถามว่าเขาดีใจไหมเขาก็ยังรู้สึกว่ามันไม่ได้ดีใจหรอกมันก็ยังมีอะไรที่ต้องปรับแก้นะคะส่วนโมซาลาห์เองก็สร้างสองสถิติจากเกมนี้ด้วยเป็นนักเตะลิเวอร์พูลคนแรกที่ยิงประตูในบ้านนะเกม
ครับ อืม อืม
ยูเอฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยห้านัดติดต่อกันได้แต่สถิติดีที่สุดเป็นของเทอรี่องรีนะคะที่ทำไว้เจ็ดเกมติดต่อกันตามโดยรุดฟานนิสเตอรอยหกเกมติดต่อกันแล้วก็นี่แหละโมซาลาห์ห้านัดติดต่อกัน
ครับ อืม ครับ อืม อืม
แล้วก็ประตูของโมซาลาห์ก็ยังเป็นประตูที่ สี่สิบห้า ในทั่วยุโรปแล้วก็เป็นนักเตะแอฟริกันค่ะที่ยิงประตูได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์ทำลายสถิติของดิดิเย่ ดร็อกบาไปที่ทำไว้ สี่สิบสี่ ประตู
ครับ
แต่นี่ชอบอะไรด้วยชอบอาร์เน่อ สล็อตให้สัมภาษณ์ไม่ใช่แถลงข่าวหลังเกมนะเป็นสัมภาษณ์ริมสนามอะ เหมือนกับเขาพูดเรื่องสถิติเนี่ยแล้วเขาบอกผมก็หวังว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลจะจดจำผมในแบบสถิติอะไรบางอย่างที่มันแบบดีกว่านี้อะไรเงี้ยเหมือนแบบพาทีมคว้าแชมป์ได้หรืออะไรเงี้ย
อืม
ก็รอดูกันต่อไป
ครับ
นะคะ ส่วนมา ข่าวของซูบิเมนดี้หน่อยค่ะที่ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าข่าวลือนะว่าเจ้าตัวตอนนี้รู้สึกว่าแบบเออไม่น่าเลยตัดสินใจผิดที่มาย้ายไปลิเวอร์พูลโน่นนี่นั่น
อืม
ล่าสุดเนี่ยนะคะซูบิเมนดี้ก็บอกว่าเอาจริงๆเขาก็ไม่ได้เสียดายที่ปฏิเสธโอกาสย้ายไปลิเวอร์พูลเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะก็มันเป็นการตัดสินใจด้วยตัวเขาเองแหละเพราะคิดว่าเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด
ครับ จริงเหรอ
เออและผลการแข่งขันของทีมฤดูกาลนี้ที่มันออกสตาร์ทไม่ดีโซเซดาออกสตาร์ทไม่ดีเลยนะคะรู้สึกอยู่ท่อนล่างๆอะ
เนี่ยตอนนี้รู้เชียร์
อยู่ล่างๆอะไรนะ
ลาลิก้าก็รู้เชียร์
เออลาลิก้าก็รู้เชียวแอบไปดู
รู้ไอ้แช่งเขาสิ
<laughs> ไม่ได้แช่ง
ชัวร์
เอาเวลาดูบอลให้ครบทุกคู่ก็จะตายแล้ว
ซูเบเบนนี่ตอนนี้ ยังเอาความจริงจากเขาไม่ได้
ใช่เขาก็ต้องพูดแบบนี้แหละ
เขายังอยู่โซเซดัดเนี่ยลองออกเลย
เออนั่นนั่นนะความจริงจะปรากฏอย่างนี้ใช่ไหม
อ่ะดูเบนนี่แมคคาที่ดิ
อ๋อก็จริงเออ
ล่าสุด บอกว่าแมนยูไนเต็ดเป็นยังไงโอ้มันก็
เออ อืมต้องออกก่อนแต่ว่าเขาก็มองว่าตอนนี้ที่ทีมออกสตาร์ทไม่ดีเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้เปลี่ยนใจอะไรนะเพราะว่าเขาก็ยังเชื่อมั่นในศักยภาพของทีมนี้คุณแค่ต้องได้เห็นการฝึกซ้อมของเราแล้วก็เขาก็ยังเชื่อว่าเนี่ยจะเป็นซีซั่นที่ดี
อืม ครับ
เออนะ รอ
อืม
<laughs> คุณอนันต์บอกรอก่อนเมนดี้ <laughs> รอก่อน
ผมว่าย้ายแน่ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ
คือล้างเอาไว้แบบใช้
แต่
traditional ล้างอ่ะ
ใช่
ถือว่าใช้แบบวัฒนธรรมเอ้ยเนี่ยเขาต้องเด็กท้องถิ่นนะอ่า
อืมนี่ไงเอาอะไรนะเขาเอาอะไรนะเอาวิวและทิวทัศน์ใช่ป่ะ
เออ
บรรยากาศและความเป็นครอบครัวทำ presentation
<laughs> ชอบ ชอบตกปลาไปที่นู่นมันไม่มีนะทะเลเพราะว่าเมืองซานเซบาสเตียนไง
อืม ไม่มีนะ เราก็เลยเตรียมทำ presentation เลยบอกเอามามาดูเนี่ยลิเวอร์พูลมีอะไรมั่ง
ทะเลสาบทะเลสวย มีอะไรครับ
มี dog <laughs> เอาเบิร์ด dog
ที่เรือจอดนิ่งๆมีลมพัดไปพัดมาเนี่ยเหรอ
เออ เออเรามีลิเวอร์พูลเป็นแบบเป็นเอ่อ Ferris wheel ใหญ่ๆลิเวอร์พูลไอ <laughs> เรามีลิเวอร์พูลวัน
Ferris wheel คืออะไรอธิบายเขาว่าฟังหน่อย
เรามีลิเวอร์พูลวัน เรามีร้านอาหารที่อร่อยที่สุดในอาหารไทยที่อร่อยที่สุดในลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูลวันเนี่ยห้างข้างๆ
สไปซ์ไทย
ห้างข้างๆออฟฟิศก็ใหญ่กว่า
<laughs> บา
จริง
เดี๋ยวนี้เขาดีแล้ว
เออ
เออ